สวัสดีค่ะ เพจดังเฉลยแล้ว นักร้องดังมีภาพร่วมเฟรมบอสพอล โปรโมทสอนยิงแอด เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกเจ็ด สำหรับความคืบหน้าคดี The iCon หลังจากเมื่อวานนี้ สิบสาม ตุลาคม หกเจ็ด พลตำรวจตรีโสภณ สารพัฒน์ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีมนตรีเทศจันทร์ ผู้บังคับการปราบปราม ผบก.ป.แถลงความคืบหน้าคดีว่ามีผู้แจ้งความ ยอดรวม สี่ วัน เจ็ดร้อยสี่สิบ ราย คาดว่าน่าจะพุ่งถึง แปดร้อย ราย ความเสียหาย สองร้อยหกสิบหก ล้าน ล่าสุดเพจอีซอขยี้ข่าวได้ออกมาโพสต์ภาพดารา นักร้องอีกหลายราย ซึ่งเคยปรากฏภาพถ่ายคู่กับนายวรัตพล และบางรายเป็นการถ่ายภาพบนเวที นอกจากนี้แล้วยังมีภาพของตั้มวราวุธ หรือตั้มเดอะสตาร์ นักร้องและพิธีกรชื่อดังที่เคยปรากฏตัวร่วมงานกับบริษัท The iCon Group และเคยออกรายการดังเพื่อโปรโมทการสอนเรียนยิงแอด ซึ่งทางเพจยังได้โพสต์ข้อความระบุว่า หนักหน่อยนะอันนี้ หลักฐานคามือ โปรโมทสอนยิงแอดผ่านรายการ คงไม่ใช่สคริปต์ นอกจากนี้ยังมีภาพที่ตั้มถ่ายคู่กับบอสพอล บอสสวย และกัน กันตถาวรด้วย โดยอีซอขยี้ข่าวระบุแคปชั่นว่า พวกเราอยู่กันเป็นครอบครัว ไปไหนต้องไปด้วยกัน มีอะไรต้องหารกันทุกคน ขอบคุณสยามนิวค่ะ